สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเตยนะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้ากาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เตยมีรถรุ่นพิเศษของทางโตโยต้ามาแนะนำนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สิบเก้า รุ่นนะคะ แต่ว่าตัวที่เตยจะมาแนะนำตัวนี้จะเป็น Revo D นะคะ Z Edition สี่ ประตู ตัวเตี้ยหน้าหล่อของเรานะคะ วันนี้เรามาดูกันว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ
Okay.
ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวนี้มาพร้อมสัญลักษณ์ Hilux นะคะ ตัวนี้เพิ่มความโดดเด่นค่ะ และพิเศษอีกอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นสีขาวมุกซึ่งไม่มีในรุ่นของรถกระบะ ตัวนี้นะคะ หลังคาจะเป็นสีดำนะคะ ฝั่งนี้เลยค่ะ ตัวนี้ไฟจะเป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ ตอนนี้ ล้อ แม็กขอบ สิบเจ็ด พร้อมยางแบบเก๋งนะคะ ตัวนี้มาในช่วงล่างแบบ จี อาร์ Sport เพิ่มความนิ่มนวลในการขับขี่นะคะ ตัวนี้นะคะมาด้วยสัญลักษณ์ ไฮ หกสิบ ปี แล้วก็ Hilux สีดำนะคะ กระจกสีดำเมทัลลิกค่ะ แล้วก็ มือจับประตูสีดำค่ะ ด้านท้ายนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยก็คือตัว Z Edition นะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ Hilux Revo นะคะ สีดำค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเตยจะพาไปดูด้านในนะคะ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ จะเป็นพวงมาลัยปรับสีทิศทางนะคะ แล้วก็มาพร้อมหน้าจอแบบทัชสกรีนสัมผัสนะคะ หน้าจอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบ T-Connect ค่ะ กระจกทั้งสี่บานของรถนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็ เป็นออโต้แค่ บานเดียวก็คือฝั่งคนขับนะคะ ส่วนตัวเตี้ยหน้าหล่อรุ่นพิเศษ หกสิบ ปีของเราตัวนี้นะคะ ตอนนี้จะมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ manual นะคะ ในระบบเกียร์ออโต้ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนระบบเกียร์ manual นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถรุ่นนี้นะคะเหมาะกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหน ตอนนี้เตยว่าเหมาะกับทุกกลุ่มนะคะ เพราะว่าเป็นรถครอบครัวก็ได้ ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้เป็นรถครอบครัวได้ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องใช้บรรทุกสินค้าหรือบรรทุกของอ่าก็ท้ายกระบะบรรทุกได้ดีเลยค่ะ แล้วก็กลุ่มแต่งซิ่งนะคะ แต่งซิ่งตัวนี้ก็คือ เขามีแม็กมีหน้าหล่อมาอยู่แล้วเนาะสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี ด้วยขุมกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะสำหรับวันนี้นะคะเตยก็ขอจบการรีวิวตัวเตี้ยหน้าหล่อรุ่นพิเศษฉลอง หกสิบ ปีของเราวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจตอนนี้เรามีแคมเปญดีๆนะคะขับฟรีออกรถวันนี้ขับฟรี เก้าสิบ วันจากทางโตโยต้าเรานะคะ แล้วก็ก่อนจะจบไลฟ์ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการรีวิวรถคันต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ